สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งรถ EV ครับ หรือว่ารถไฟฟ้าที่พี่น้องฮู้จักกันดีนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายทำอยู่โซนด้านหน้าครับ มีความรู้สึกเลยครับ คือจั่งอยู่ในยานอวกาศนะครับ <laughs> เรื่องจริงนะครับ อันนี้ผมบอกเรื่องจริงนะครับ เป็นอวตาร 11 นะครับ อวตาร 11 อ่านถูกอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ บ่ค่อยเก่งภาษานะครับ คนนั้นคือพี่คนขับนะครับ นี่โซนด้านหน้าครับ ชาร์จเต็มแล่นได้ 730 กิโลครับ โอ้ย มันมีความรู้สึกว่าเป็นยานอวกาศมาโลดแล่นบนท้องถนนนะพี่น้องเอ้ย มันคนละเรื่องกับรถน้ำมันหรือว่ารถสันดาปเลยครับ นะครับผม เบิ่งแม็กเขาครับ ขอบดิสเบรกกับสีเขียวนะครับ สุดยอดเลยนะครับผม ลงโตมากเลยครับ ผมสอบถามพี่คนขับนะ เป็นจังไดนะพี่นะครับ ลาวเป็นคนโคราชนะครับ ลาวว่าบ่ได้ยินหยังเลยนะครับ คือจั่งรถบ่ทำงานนะครับ เฮามีหน้าที่เหยียบคันเร่งกับบังคับพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ เบิ่งความสวยเอาครับพี่น้องครับ ราคาบ่ได้ถามนะครับ บ่รู้นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นแล้วครับ เพิ่นบอก โนพรอมแพม ถ่ายได้เลย <laughs> สวย